หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ ห้าสิบสาม อยู่กับปัจจุบันขณะ ตอนที่สาม องคุลิมานถามว่า ท่านคือพระสมณโคดมหรือเปล่า พระพุทธเจ้าทรงพยักพระพักตร์ องคุลิมานกล่าวว่า เสียดายเหลือเกิน ที่ข้าพเจ้ามิได้พบพระองค์เร็วกว่านี้ ข้าพเจ้าเดินมาไกลในทางสายทำลายล้าง เป็นไปไม่ได้ที่จะหันหลังกลับ พระพุทธองค์ตรัสว่า หาไม่ได้ องคุลิมาน ไม่มีอะไรสายเกินไปที่จะกระทำดี กรรมดีอะไรที่ข้าพเจ้าจะทำได้ หยุดเดินบนเส้นทางแห่งความโกรธ และความรุนแรง นั่นแหละคือกรรมอันประเสริฐสุด องคุลิมาน แม้ทะเลแห่งความทุกข์จะกว้างใหญ่ไพศาล จงหันหลังกลับไปดู แล้วท่านจะแลเห็นฝั่ง พระสมณโคดม แม้ข้าพเจ้าปรารถนาเช่นนั้น ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถหันหลังกลับเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครปล่อยให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่อย่างสงบ หลังจากที่ได้ก่อกรรมทำชั่วมามาก พระบรมศาสดาทรงจับมือองคุลิมาน พลางตรัสว่า องคุลิมาน ตถาคตจะคุ้มครองท่านเอง ถ้าท่านปฏิญาณว่าจะละเลิกความคิดร้ายและอุทิศตน ศึกษาปฏิบัติตามอริยมรรค ปฏิญาณที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพื่อรับใช้ผู้อื่น เห็นได้ชัดว่าท่านเป็นบุรุษผู้มีปัญญา ตถาคตไม่สงสัยเลยว่าท่านสามารถประสบความสำเร็จในหนทางแห่งความรู้แจ้ง องคุลิมานคุกเข่าลงเบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาค เขาหยิบดาบที่สะพายหลังออกมาวางลงบนพื้นดิน แล้วหมอบกราบอยู่แทบพระบาทพระบรมศาสดา เขาเอาฝ่ามือกุมหน้า แล้วสะอื้นให้เป็นเวลานาน แล้วจึงเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณ จะละเลิกหนทางชั่ว ข้าพเจ้าจะเดินตามพระองค์ เรียนรู้ความเมตตาจากพระองค์ ขอได้โปรดรับข้าพเจ้าไว้เป็นสาวกของพระองค์ด้วยเถิด ขณะนั้นเอง พระสารีบุตรเถระ พระอานนทเถระ พระอุบาลีเถระ พระกิมพิละ และพระภิกษุอีกหลายรูปก็มาถึง ท่านเหล่านั้นพากันห้อมล้อมพระพุทธเจ้าและองคุลิมาน เมื่อเห็นว่าพระบรมศาสดาทรงปลอดภัย และเห็นองคุลิมานเตรียมรับไตรสรณคม พระเถระเหล่านั้นก็พากันยินดี พระพุทธองค์ทรงขอให้พระอานนท์จัดผ้าไตรจีวรสำรับพิเศษแก่องคุลิมาน และทรงบอกให้พระสารีบุตรขอยืมใบมีดโกนจากชาวบ้าน เพื่อใช้สำหรับปลงผมแก่สมาชิกใหม่ องคุลิมานได้รับการอุปสมบทณที่นั้นเอง ท่านคุกเข่าลงรับไตรสรณคมและรับศีลจากพระอุบาลี จากนั้นเหล่าพระสงฆ์ก็เดินทางกลับสู่วัดเชตวันด้วยกัน พระอุบาลีและพระสารีบุตรใช้เวลากว่าสิบวัน อบรมพระองคุลิมานเรื่องศีลวัดและการปฏิบัติภาวนา รวมทั้งการออกบิณฑบาต พระองคุลิมานใช้ความอุตสาหะพยายามมากกว่าพระภิกษุใหม่รูปใด แม้แต่พระพุทธองค์ยังทรงแปลกพระทัย เมื่อทรงเห็นพัฒนาการของพระองคุลิมานในคราวที่เสด็จเยี่ยม หลังจากพระสาวกใหม่บวชแล้วสองสัปดาห์ รัศมีแห่งความสงบเยือกเย็น ความมั่นคงและความสุภาพอ่อนโยน ที่แผ่จากตัวพระองคุลิมาน ทำให้เพื่อนพระภิกษุขนานนามท่านว่าอหิงสกะ ซึ่งหมายถึงผู้ไม่เบียดเบียน อันที่จริงชื่อนี้เป็นชื่อของท่านเองมาตั้งแต่เกิด พระสวัสติเห็นว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่เหมาะสมที่สุดของพระองคุลิมาน เพราะพระสาวกที่ล้อมรอบพระผู้มีพระภาคนั้น ไม่มีรูปใดที่มีลักษณะเปี่ยมด้วยความเมตตาเหมือนเช่นพระองคุลิมาน เช้าวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี พร้อมด้วยพระภิกษุจำนวนห้าสิบรูป รวมทั้งพระอหิงสกะ เมื่อเหล่าภิกษุมาถึงประตูเมือง ก็พบกับพระเจ้าปเสนทิทรงม้านำขบวนทหาร พระราชาและหมู่เสนาของพระองค์อยู่ในชุดรบเต็มอัตรา เมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นพระบรมศาสดา ก็เสด็จลงจากหลังอาชา แล้วถวายอภิวาท พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า มหาบพิตรเกิดอะไรขึ้น มีปัจจามิตรบุกรุกเข้ามาในพระราชอาณาเขตของพระองค์กระนั้นหรือ พระราชาทูลตอบว่า ข้าแต่พระบรมศาสดา มิได้มีผู้ใดรุกรานแคว้นโกศลดอกพระเจ้าข้า หม่อมฉันนำกองทหารมาเพื่อจับกุมจอมฆาตกรองคุลิมาน มหาโจรผู้นี้เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ยังไม่เคยมีใครสามารถจับมันมาลงโทษได้ มีคนเห็นมันอยู่ในเมืองนี้เมื่อสองสัปดาห์ก่อน พสกนิกรของหม่อมฉันอยู่กันด้วยความหวาดกลัว พระพุทธเจ้าตรัสถาม มหาบพิตรทรงแน่พระทัยหรือว่าองคุลิมานเป็นมหาวายร้ายคนนั้นจริงๆ พระราชาทูลว่า ข้าแต่พระบรมศาสดา องคุลิมานเป็นตัวอันตรายต่อชายหญิงและเด็กทุกคน หม่อมฉันไม่อาจอยู่เฉยได้จนกว่าจะจับโจรคนนี้มาประหารชีวิต พระผู้มีพระภาคตรัสถามอีกว่า หากองคุลิมานกลับใจ หันมาปฏิญาณว่าจะไม่ฆ่าใครอีก และถ้าหากโจรผู้นี้ปฏิญาณตนเป็นพระภิกษุ เคารพชีวิตทั้งปวง พระองค์ยังจะทรงจับเขาไปประหารอีกหรือไม่ ข้าแต่พระบรมศาสดา หากองคุลิมานหันมาเป็นพระสาวกของพระองค์ และสมาทานศีลงดเว้นจากการฆ่า หากเขาเป็นพระภิกษุดำรงชีวิตพรหมจรรย์ ไม่เป็นภัยต่อผู้ใดแล้วไซร้ หม่อมฉันก็จะมีความสุขอย่างเหลือประมาณ ไม่เพียงแต่หม่อมฉันจะให้อภัยโทษ และปล่อยให้เขาเป็นอิสระเท่านั้น แต่หม่อมฉันจะถวายจีวรบิณฑบาต และคิลานเภสัชต่อพระภิกษุองคุลิมานด้วย อย่างไรก็ตาม หม่อมฉันคิดว่า เรื่องนี้คงเป็นไปได้ยาก พระบรมศาสดาทรงชี้ไปที่พระอหิงสกะ ที่ยืนอยู่เบื้องหลังพระองค์ ตรัสว่า มหาบพิตร พระภิกษุรูปนี้มิใช่ใครอื่น หากคือองคุลิมาน ท่านได้สมาทานศีลเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านได้กลายเป็นคนใหม่มาสองสัปดาห์แล้ว พระเจ้าปเสนทิทรงตกพระทัยยิ่งนัก เมื่อทรงประจักษ์ว่า ขณะนี้ พระองค์ทรงประทับอยู่ใกล้กับจอมฆาตกรคนนี้ พระพุทธองค์ตรัส อย่าทรงหวาดกลัวเลย มหาบพิตร พระภิกษุองคุลิมานอ่อนโยนยิ่งกว่าดินในมือนี้เสียอีก บัดนี้เราขนานนามท่านว่าอหิงสกะ พระราชาทรงจับจ้องพระอหิงสกะเป็นเวลานาน และแล้วทรงแสดงความเคารพต่อพระภิกษุรูปนี้ ทรงถามว่า พระสมณะที่เคารพ ท่านเกิดในตระกูลใด บิดาของท่านชื่ออะไร มหาบพิตร บิดาของอาตมาภาพชื่อคัคคะ มารดาชื่อมันทนี พระภิกษุคัคคะมันทนีบุตร ขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าได้ถวายจีวร บิณฑบาต และคิลานเภสัชแด่พระคุณเจ้าเถิด พระอหิงสกะทูลตอบว่า มหาบพิตร นับเป็นพระมหากรุณา แต่อาตมาภาพมีจีวรสามผืนแล้ว ทั้งยังเลี้ยงชีพด้วยการออกภิกขาจารทุกวัน และตอนนี้ อาตมาภาพก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เภสัช ขอทรงโปรดรับความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ จากอาตมาภาพด้วยเถิด พระราชาทรงถวายความเคารพแด่พระภิกษุรูปใหม่ และทรงหันไปทางพระบรมศาสดา ข้าแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมของพระองค์ช่างอัศจรรย์จริงหนอ พระองค์ทรงทำให้สถานการณ์กลับคืนสู่ความสงบสุขได้ โดยไม่มีผู้ใดสามารถทำได้ คนอื่นล้มเหลว เพราะแก้ปัญหาด้วยกำลังและความรุนแรง แต่พระองค์ทรงแก้ปัญหาด้วยธรรมะ หม่อมฉันขอแสดงความขอบพระทัยอย่างสุดซึ้ง พระราชาเสด็จจากไป หลังจากที่ทรงรับสั่งให้เหล่าเสนาอามาตย์ของพระองค์เลิกทัพให้ทุกคนกลับไปประจำหน้าที่ตามปกติ